หาเพื่อนร่วมทีมเล่นไม่ได้ดั่งใจ เกมนี้ออกแบบมาเพื่อผู้เล่น1ต่อ1นะฮะ ออนไลน์ทั่วโลก สามารถวัดฝีมือกันได้โดยตรงเลยครับ ไม่ต้องพึ่งคนอื่น อันนี้ฝีมือใครฝีมือมันเลยครับ ตัวเกมจะเป็นประมาณวางแผนต่อสู้ตีป้อมนะฮะ ใช้เวลาเล่นไม่เกิน 5 นาทีต่อเกมเองครับ สั้นๆ เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อย อันนี้ตัวที่ผมเล่นไว้อยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่าง เนี่ยครับ สังเกตตัวน้ำอมฤตกับเลขตัวของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยฮะ มันจะบอกจำนวนอยู่ว่าแต่ละตัวใช้น้ำอมฤตเท่าไหร่ ต้องลองเล่นศึกษาดูนะครับ ไม่ยากหรอกครับ เล่นไปสักพักเดี๋ยวก็เข้าใจฮะเนี่ยเหมาะสำหรับผู้เล่นคนเดียวมากเลยฝีมือตัวต่อตัวเลย หมดปัญหาเพื่อนร่วมทีมไม่ได้ดั่งใจ มีแข่งระดับลีกด้วยนะฮะ ขึ้นแรงค์เกมนี้ผมเจอเลเวลสูงกว่า น่าจะยากหน่อย
แล้วก็ใช้ชนะ
เล่นซะเหงื่อตกเลย
เขาชนะเหรอ เขาชนะ
เป็นไงครับ อันนี้ก็พอชนะได้ครับ ก็เล่นซะเหงื่อตกเลย เนี่ยเกมก็ประมาณนี้แหละครับ ลองดูนะเพื่อนๆ รับรองไม่ผิดหวัง